นักเรียนทั้งหมดตรง ประนมมือ เตรียมตัวสวดภาวนา ไหว้องค์พระทรงศักดิ์ เปี่ยมด้วยรักและเมตตา เรากราบโมทนา ที่คุ้มครองป้องภัยพาน วันผ่านไปไพบูลย์ ได้เพิ่มพูนวิชาการ โปรดเอื้ออภิบาล ชาติและศาสน์กษัตรา อีกขอพรพระแผ่ แด่พ่อแม่และครูบา เราผิดขอขมา ช่วยรักษาปกป้องเทอญ เชิญนั่ง